โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีสวัสดีค่ะคุณทุกคนทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็เราจะมาเล่นเกม โจรปล้นจากค่าย PG นะทุกคนจ๋านี่ เริ่มกันเลยดีกว่า ไม่รีลงรีรอจ้า เอาล่ะสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเดี๋ยวจะพาไปดูตารางการจ่ายของเขานะจ๊ะ ตาราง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 คุณจ๋านี่ มันมีครบเลยจ้ะมันมีครบเซฟเลย อันนี้เป็นสัญลักษณ์ scatter นะจ๊ะคุณจ๋านี่เป็นตัว Y นี่ สัญลักษณ์โจรปล้นเหรอเขาก็เขียนไว้อยู่เลยนะคุณดูนะ อันนี้เป็น ตัวแพงที่สุดจากคุณดูจ๋า เนี่ยหมายเลข10มันเป็นตัวราคาถูกที่สุดเลยนะ นี่มันอยู่ข้างล่างนี่3ตัวนี่ เออใช่แล้วแหละ ไอเราก็ดูไม่เก่งด้วยนะประเด็น แต่ก็อ่านได้นะแต่ไอเราไม่อยากอ่านนะนี่ ทำไมกันมัน อะไรก็ไม่รู้เลยคุณ มัวซั่ว นี่คุณดู scatter 3ตัวถึงจะเข้า feature หรือว่า free game นะจ๊ะคุณจ๋า8รอบนะ feature การหมุนฟรี8รอบนะจ๊ะคุณจ๋าเขาก็เขียนไว้นี่การซื้อ feature เกมนี้ซื้อฟรีได้ด้วยนะ ถ้ามันซื้อไม่ได้มันไม่มีแบบนี้นะคุณดูนะ โอเคจ้ะเพื่อไม่เสียเวลาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า โอ้โหไป200เฮ้ยตายแน่นอน ตายแน่นอนจ้ะวันนี้ขอเปิดกับ bet เบาๆก่อนจ้าคุณดู bet เบาๆกับไหลน่องเบาๆนะจ๊ะ เบาๆหมดเลยจ้าวันนี้ก็ เอ้ย ดอกแรก scatter ยังไม่มาจ้าฮะ เอาล่ะทุกคนจังหวะนี้ก็มา1 บาทโอ้เยอะเกินไปลูกพี่ รับไม่ได้จ้ารับไม่ได้หรอกจ้าโอ้ยเอ้ย โอ้นอ นอไม่มาเลยจ้ะ ไม่ลงไม่มาเลยจ้ะคนดูโอ้โหย ไอเราก็นึกว่าอะไรโอ้โหโอ้โหสุดยอด39 บาทคนดูจังหวะนี้มา4 บาทอะ อะไรเนี่ยมา44 บาทคนดูจ๋า โอเครู้เรื่องเลยนะจ๊ะ รู้เรื่องเลยนะจ๊ะคนดูจ๋า โอ้โหโอ้โหอะไรครับเนี่ย จังหวะนี้มาไม่จำมาลองซื้อแล้วกันซื้อกับ bet 10 บาทค่าใช้จ่ายเท่าไหร่750โอเคเริ่มเลยจ้ะ เริ่มเลยจ้ะคุณดูจ๋าไม่รีลงรีรออะไรเลยนะจ๊ะ อะไรเนี่ย เบาเกมแป๊บนึง โอเค scatter 3ตัวนะนี่เป็น4ตัวเลยนะจ๊ะคุณจ๋ามันก็เพิ่มไม่ หมุน2หมุนนะจ๊ะ ถ้าเป็น5ตัวก็ประมาณ12หมุนประมาณนี้แหละ บะจันหน่อยบ่แน่ช่วยโทรหาหน่อยเด้ เฮ้ยแก้เหงาแล้วกันนะจ๊ะ เปิดเพลงแล้วกันนะจ๊ะคุณดูจ๋า ขอเปิดเพลงแล้วกันนะจ๊ะเพลงอะไรเอ่ย เปิดเพลงอะไรดีนะ โอ้ โอ้ยคนดูจังหวะนี้มาไหมจ้ะโอ้ย120 120โอ้ย โอ้ยจังหวะนี้ก็มาเร็วจ้ะ จังหวะนี้ก็มาเร็วจ้ะคุณดู โอ้โหอะไรครับเนี่ยเหลือแค่5หมุนนะจ๊ะ เฮ้ยมันจะถึงกำไรไหมเนี่ยเราซื้อไปเท่าไร ทีไรก็ไม่ได้เลยนะคุณดูนะ ซื้อไปทีลงทีไรก็ไม่ได้กำไรเลยสักครั้ง เอาละคุณดู ครั้งนี้อาจจะได้ก็ เป็นไปได้นะ มา เปิดเพลงแก้เหงาแล้วกันนะจ๊ะคุณดูจ๊ะ เปิดเพลงอะไรดี รักเรียก แม่ ทูสิ่ง ให้มันจะหาย โอ้โหคนดู เหลือแค่หมุนสุดท้ายอะมันจะมาไหมเนี่ยเงินรวมมาเพย293 บาทไม่มีแรงจะพูดแล้วแต่เงินรวมอะ คนดูจ๊ะมาขอต่อที่ auto 30หมุนแล้วกันนะกัน auto 30หมุนแล้วกันนะจ๊ะ ที่สำคัญที่การเล่า ที่เที่ยวข้าที่ควางทางโอ้ยเนาะมาหน่อยจ้าวันนี้ก็เจริญพอละกู เฮ้ยร่ายเลยนะ ร่ายไปลงเป็นน้ำเลยนะจ๊ะคนดูจ๊ะ หมุนไป ทุกนาทีของใจอยากคิดถึงเธอ ฉันยังรอ รักเอ้ยโอ้ คนดู มันจะอะไรขนาดนี้ ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ้ยเมื่อรักแท้เกิดใน ใจ โอ้ยมา2 บาทจ้ะคุณลูกจ๋า รักจะจากไป นานเท่าไรยังคงรอ โอ้ย โอ้ยมาไหมรอบนี้มาไหมจ๊ะ โอ้โหคนดูจังหวะนี้มาไหมจ๊ะคนดู มา4 บาทจ้ะคนดูจ๊ะ จังหวะนี้ก็มา4 บาทนะจ๊ะคนดู ที่การเรา กี่เที่ยวข้าที่ความทาง จังหวะนี้มา3 บาทจ้ะคุณดูจ๊ะ ใส่จะข้ามไป ไม่12 บาท โอ้โหโอ้โหมาเพย125สวยงามเลยจ้ะ ฉันรอ รั เอ้ยแม่นางนานไม่เคยจ้า โอ้ยไม่90 บาทคุณดูเออเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะจ๊ะไม่7 บาท เฮ้ยกองโตมา257 บาทคุณดู ก็พอได้อยู่กองโตมาแล้วนะ ใช่ได้รักกันรักจัดจัดไป นานเท่าไรยังผูกกันโอ้โหย โอ้โหยเนาะมาไหม ไม่มาจ้ะลูกพี่ ลูกพี่ไม่มาจ้ะ ประเด็นคืออะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยนะจ๊ะ อะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยนะจ๊ะคุณดูเออ โอ้โหยคนดูจ๋า คนดูจ๋าโอ้ยเอ้ยสเกตุยหนึ่งตัว อุ้ยเหลือแค่นิดเดียว รักเอ้ยเมื่อนานนานไม่เคยจ้า โอ้ยทุกคนยังไม่มาเลยนะจ๊ะ ใจเย็นๆก่อน วันหันไกล รักเอ้ยเมื่อรักเธอเกิดใน ใจเออ3 บาท ไอ้นึกว่าจะมาดีนะ แต่ก็พอได้อยู่ ซื้อไปเฉยคุณดู ไอเราไม่ได้ซื้อนะมันโอ้ เอ้ย โดนกดเฉยเลยอะ สงสัยให้อยากให้เราซื้อมั้ง เรามาดูกันเลยว่าอันนี้คือ ไม่ได้ตั้งใจซื้อนะคุณดูนะมันไปโดนนะโอ้โหโดนคือแบบ ซื้อฟีเจอร์เลยเหรอไม่ไปโดนเบสอะโอ้ เออ มาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่าจ้ะคุณดูจ๋า เออ ยังไม่มาจ้ะใจเย็นๆ ใจเย็นไว้ก่อนโอ้ยจังหวะนี้มา2 บาทจ้ะคุณดูจ๋า โอ้โหมันจะมาไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้ยคุณดู อ่ะ เฮ้ย แย่กว่าเมื่อกี้อีกนะประเด็นคือ มันแย่กว่าเมื่อกี้อีก ไอเราไม่อยากจะบอกเสียตังไปเปล่าๆเลยอุ้ยเราก็ไม่ได้ตั้งใจซื้อก็นึกว่าแบบมันให้แบบ เฮ้ยไม่อยากจะบอกแล้วจ้ะคุณจ๋า ราวแล้วกัน คิดถึงจนแค่ไม่ไหวโอ้ย โอ้โหโอ้โห1 บาท ยังไม่รู้ว่าจะรออีกนานหรือว่าต้องรอให้ดาวเมื่อ หาวัน โอ้โหคนดูไหลไปลงไปน้ำจะสิหมุนไปนะมันไม่ได้เลยสมุดนะโอ้ยมันจะใช่เหรอเนี่ยโอ้โหพูดไม่รู้เรื่องเลยจ้ะไอเราโมโหแล้วพูดไม่รู้เรื่องนะจ๊ะ ยังรู้สึกกันหรือเปล่าเธอสบายดีไหมเคยนั้นไม่ได้ตามข่าวรักและก็มีบางครั้งที่คิดถึงเธอมา5 บาทจากคุณนุจ๊ะ โอ้เธอสบายดีไหมตอนนี้ มาขอต่อที่ซิหมุนแล้วกันนะจ๊ะ ฉันจะปล่อยเธอ คิดยังไงก็โอ้ย ทุกคนจ๋าวันนี้ก็ขอตัวหนีขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะคุณจ๋าอย่าลืมกดกระดิ่งกันให้ด้วยนะจ๊ะคุณจ๋า เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปจ้าไปเลยนะจ๊ะบ๊ายบาย